สัสดีครับทงว่าโกนหนวดจนไีม่อยู่จริก็ดีใจครับํำว่าโกนหนวดจนได้ดีมีอยู่จริงไม่คือผมเป็นคนใช้ที่โกนหนวดไฟฟ้าอยู่แล้วมาตั้งแต่ต้นตันตงน้งแตง่เด <ไป S 2> ็กๆแล้วอะไรเงี้ยแล้วก็จะมีการโกนผ่านโซเชียลบ้างตั้งแต่ลูกค้ายังไม่เข้าจนลูกค้าเข้าผมก็ตกใจเอ๊ะแฟนๆเราส่วสนมากเป็นผู้หญิงแต่ว่าที่โกนหนวดเข้าก็อุ้ยแสดงว่าโกนจนได้ดีมีอยู่จริง อาจจะมองเห็นอะไรในตัวผมบ้างหรือว่าเราโกนหรือเราแบบมีผ้าอะไรอย่างงี้ยผมออาจจะใช่มัง้งไม่รู้คนระับก็อาจจะเห็นว่าเป็นคนที่ใช้อยู่แล้วมัง้ง<ล>ก็เลยคุนทำหน้าแบบว่าโกนหรือว่าวน่เห็นนะเม็กซ <c oughs> ี่นะกอนโกนผมก็โกนตามจุดที่มันมีแต่ตอนเล่นเกมมันมีจุดอื่นด้วยก็แปลกใจหนวดไม่เคยขึ้นถึงตรงนี้เลย <c oughs> ประมาณ3วันเฉลี่ยครับ ถ้าเกิดออกอยู่เป็นต้องโกนอยู่แล้วเพราะว่าหนึ่งมันจะขัดใจผู้จัดการแล้วก็ช่างแต่งหน้าเพราะว่าเขาดูไม่สบายใจหน้าดูไม่เกลี้ยงเลยมันก็มีบางมีบางครั้งที่ลืมบ้างทางช่างก็จะมีอยู่แต่ว่าเขาก็จะแดบบางทีเป็นที่โกนคิ้วเงี้ยมันก็ไม่ไม่เกลี้ยงอะ่ะสู้เราโกนมาแต่บ้านก็ดีกว่า ใช่ใช่คือก่อนหน้าลูกค้าจะเข้าหรือว่าตอนในลูกค้าเข้าแทนผมก็พกไปอยู่แล้วเวลาเพราะว่าพอหนวดขึ้นบ่อยเคยมีงานต่างประเทศสามวันมันก็ขึ้นแล้วก็ต้องใช้แล้วผมใช้ที่โกนแบบยัไงไม่เก่งก็เนี่ยได้ที่โกนหนวดไฟฟ้าดีกว่าครับเพราะว่าคือต้องบอกย่าคือรุ่นรแรกที่ใช้ก็ใช้ของฟิลิปอันนล้นพ่อให้เป็นของฝันคือเมื่อ น่าจะเกือบ10ปีอะตอนนั้นคือเขายังแบ่งเลยนะว่าเป็นรุ่นที่ไม่กันน้ํากับกันน้ําตัวใหม่เป็นกันน้ำเนะี่ยแต่ตอนนี้คือเขาเอาตัวกันน้ํามาทําเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วซึ่งสิ่งที่ได้คือเขาเรียกว่าอะไรมันไม่ระคายเคืองผิวเวลาโกนก็คือจะอ่อนโยนอะสิวก็จะไม่ขึ้นผู้ชายกนหนวดสิวชอบขึ้นคนระับใช่ตอนนี้ก็คือไม่ต้องกังวลใช่ใช่ใช่ เล่นเกมกับแฟนๆที่ไรก็ดูปั่นป่วนเลยแล้วก็สนุกก็ดูเอนจอยเหมือนเหมือนเหมือนได้เล่นกับเพื่อนแหละเพราะว่าผมก็เทคแฟนๆือนเป็นเพื่อนกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็ผมไม่อยากให้มีระยะห่างมากไปหน่อยก็จะสนิทกันก็เหมือนเล่นแกล้งกับเพื่อนผิวเพื่อนนะใช่เป็นเกมไม่มีใครอยากใกล้ผมนะจากนี้ดู คือไม่มีใครอยากใกล้แล้วแหละวเน่าเด็กะดูหลคเดเไเิดหเปล่าขอบคุณครับน่นค่ะแ้ผมก็ตอนนี้ฟิลิปส์เขาก็เปิดตัวที่โกนหนวดใหม่ก็ก็ฝากไว้ได้ครับผมรู้สึกว่าใครที่เป็นผู้ชายจริงๆหนวดมันขึ้นบ่อยอยู่แล้วแหละแล้วก็วพอเป็นใบมีดแต่มันก็จะทําให้เป็นตออนะไรเงี้ยตัวนี้ก็จะง่ายขึ้นก็จะตัดแล้วก็มันเหมือนไม่ต้องมีขั้นตอนแบบ สมตตมติว่าเราจะอาบน้ําแปรงฟันนนี่นั่นอะไรเงี้ยคนนหนวดอ่ะมันจะเป็นสาขั้นตอนละคือตอนนี้ขั้นตอนคนนหนวดมันเร็วมากผมเองไม่เกินหนึ่งาทีเสร็จก็เลยไม่รบกวนเวลาเลยแล้วก็สะดวกเลยจริงบอกว่าก็ลองเปิดใจใช้ดูครับผมว่าดีใช่ซื้อไปฝากเพื่อนฝากแฟนได้หมดเลยหรือขายต่อก็ได้แฟนๆก็คงไปขายต่ออยู่บ้าก ริงผมอยากคนที่เรารักได้ได้ใช้ได้ครับเนี่ยเอาที่บ้านผมไปใช้<笑><笑>ช่วงนี้เป็นยังไงบ้างช่วงนี้ซ้อมคอนเสิร์ตเป็นหลักเลยครับแทบจะทุกวันเลยเพราะว่าคอนเสิร์ตก็อีกเดือนหนึ่งอีกเดือนหนึ่งต้องโชว์แล้วก็ตรียมเป็นลุกทุกงย้วยมันก็จะยากประมาณนึงเลยยากเลยสำหรับผมนี่เหมือน ต้องจับศีลธรำมคือผมไม่ได้ฟังเพลงลูกทุ่งอยู่แล้วคือแหละคนในทีไม่ถามว่าไม่เคยผ่านหูเลยหรออะไรเงี้ยคือพ่อผมเป็นต่างชาติที่ผมผ่าน,นก็จะผ่านแต่เพลงคัน n ี r อะไรเงี้ยเพลงคาร์บอยมันก็คงจะเป็นลูกทุ่งของต่างชาติมั้งแต่ว่าอย่างคนไทยเราก็ผ่านบ้างอะไรเงี้ยคือเหมือนผมจะร้องเพลงไหนก็ต้องมาเรียนทีละรรมเลยว่าคำนี้ออกเสียงยังไงเพี้ยนเสียงยังไงรอะไรเงี้ยคือลธรำมเลยลเลย,ยากยากมาก ไม่รู้ไม่หรอกคิดว่าเราทำคอนเสิร์ตกันบ่อยแล้วแล้วมันมีหลายธีมแล้วครับลูกคุงยังไม่เคยทำมั้งก็เลยอยากจะลองอะไรใหม่ๆกันก็ผมคิดว่าก็น่าจะเป็นครั้งแรกและครั้งสุดท้ายแล้วแหละที่ได้ลองทำเพราะว่ามันคุ่คนั้งคอนเสิร์ตจริงๆแล้วก็ยังไม่เคยใครลองทำเลยมั้งก็คงจะแปลกใหม่ก็ไปดูได้ เพลงที่จริงๆทีมเป็นคนช่วยเลือกครับแล้วก็มีที่เราพอผ่านหูบ้างอะไรเงี้ยก็จะเสนอไปส่วนมากจะเป็นเพลงที่แมทแมทแหละเคยได้ยินกันก็เลยถึงจะพอร้องได้บางครั้งเราไปกินข้าวร้านก๋วยเตี๋ยวอะไรเงี้ยพอคาบไปคาจะเปิดเคยได้ยินเข้าหูมาก็เลยอาจจะได้ยินก็เลยได้ใช้เพลงขอกนั้นบ้างแต่ว่าประมาณ9กาปรผมไม่รู้จักไม่เคย อย่งเดียวครับน่าจะประมาณ80%ได้แล้วครับผมตอนนี้ก็เหลือพาร์ททำโชว์แต่ละคนซึ่งผมทาพิกพี่วอลพาเขา่าและลุงทุ่งมันนั้นมันขยับตัวหน่อยยังไม่หายดีก็แต่คิดว่าทันงานใช่ก็ต้องมีโชว์ว่ามีเกสต์แล้วเลือกเกสตมาจากอะไรยังไรเพราะว่าเราเป็นติ๊กตุ๊กเรือกเกสต์มาจากความ เป็นคร kind of ับแมสแมสในหมู no dies, man, hmm. yeah, no oh, really? ่ล no. mm ูก hmm. ท no. oh. ุ่งก็ต้องตรงตามธีมครับซึ่งก็แปลกใจเขาเขามีชื่อบ้างนะแต่เขาก็ก็รับงานเราก็ตื่นเต้นแทนแฟนๆครับพี่วอลสปอยไปแล้วจริงแล้วเป็นแฟนบางกลุ่มก็อาจจะรู้แล้วอะไรมั้งผมมีบางคนที่ติดต่อไปแล้วว่าไม่ได้แต่ไม่ชัวร์เลยครับรู้สึกว่ารอบนี้น่าจะง่ายนะไม่ไม่ ไม่มีปัญหาเลยเพราะว่าเขาดูจากปีที่แล้วของคขาเกิดขึ้ว่ามันสนุกสนานมันแค่ไหนเขาอย่างมารมื่อไม่นานนีก็เขาอาจจะว่างอยู่พอดีแล้วที่ว่าคือมีที่ขายไม่ถูกแยกกันใช่ไหมครับมันแยกหมดอยู่แล้วนี่ผมพูดจริงคืออย่างลูกทุ่งอ่ะมันจะมีสำเนียงของเขาอ่ะแบบ ลูกทุ่งภาคเหนือลูกทุ่งภาคอีสานลูกทุ่งภาคใต้แต่ละคนเขาก็ประมาณนั้นฮะแล้วเราเป็นคนภาคกลางที่ไม่เคยพูดอะไรเงี้ยแล้วแต่ละคนมีสำเนียงเหนือไม่เหมือนกันอีกบางเพลงเป็นเพลงชอยเงี้ยมันรวมอยู่ที่เนี่ยมันรวมอยู่ที่นี่หมายมถึงว่าลูกทุ่งแต่ว่าสไตล์ร้องชอยเหมือนสวดมน่ะนนนนนนอะฮะอะไรเงี้ยมันจะประมาณเนี้ยทางไหนยากที่เราต้องรอแล้วทางที่ไม่ใช่ภาคกลาง ยังเหนือผมยัง,งพอคุ้นเคยอยู่บ้างแต่ยากยากยากหมดเลยพวกนี้ยากเลยลเร,เรยาแบบเพลงแล้วกานนะโชว์อาจจะไม่ไม่รู้สปอยไปเยอะแล้วเนี่ยกเป็นรอดูแล้วกันครับไม่บัตรบัตรยังพอเหลืออยู่นะครับผมยังซอร์ได้อยู่ก็ซิอีเวนต์บังครับใช่ ซื้อบัตรได้ทางนี่เลยออฟฟิเชียลประกาศไปแล้วทางซิปยูเอ็นนะครับบัตรยังพอเหลืออยู่แต่ไม่ไปดูในงานได้สนุกจริงผมว่ามั่นใจว่าคือตัวเพลงมันคัดมาเพื่อความสนุกสนานอยู่แล้วอะไรเงี้ยก็คุ้มคุ้มแน่นอนครับ,รบยังหาได้อยู่ครับผมยังซีดนิดนึงซีดกับลังแข่งทอะซีรีส์ยังครับยังไม่เริ่มต้องต้องรอให้คอนเสิร์ตจบก,ก่อนครับแล้วเดี๋ยวทุกอย่างก็จะเริ่ม ผมไม่มั่นใจว่าจะได้เริ่มดูประมาณตอนไหนคือทีมเขียนบทแล้วผมคิดว่าเขา,าน่าจะเวิร์กอยู่แต่ว่าพอตัวเราเราแบ่งชัดเจนนะคือทําที่มันใกล้เต็มที่ก่อนคือเราก็แบ่งคิดหลยเรื่องหรือมันเครียดแล้วมันไม่เต็มที่อะไรเงี้ยก็คือเอาคอนเสิร์ตก่อนคอนเสิร์ตก็หนักมากแล้วแล้วก็คิดว่าหลังจากคอนเสิร์ตจบก็พักพักไม่นาาหรอกเราก็ต้องลุยกันต่อแหละ ความเป็นด้อมเราแล้วกันคือด้อมเราตั้งหมูยอไก่ยออะไรเงี้ยแ้วพี่วอเขาเขาไม่ได้เป็นนักศิลปินนะเขาเขาเขาได้ทํางานออกแบบด้วยเขาก็ก็เหมือนได้เป็นเป็นดาราด้วยได้ทำงานออกแบบด้วยก็คาาง,งชื่นชอบแล้วก็ถ้าที่ผมจําได้เหมือนวงนี้คิดตั้งแต่คอนเสิร์ตรอบก่อนเป็นแนวปืนๆแต่ว่าผลิตไม่ทันเพราะพวกนี้มันจะต้องไปหล่อแม่พิมพ์อะไรขึ้นมานานก็เลยได้มาใช้ในรอบนี้สิ่งทีาแปลกใหม่จริงๆกม่เคยเห็นวง แปใช่ข้อนี้คือแปลกข้อเสียอาจจะอาจจะอาจจะเทอรทะไปถึงในภาพเราไปเอาไปใช้ในคอนเสิร์ตเกาหลียังไมัมันก็อาจจะเทอรทะแต่ว่าโดยรวมแล้วยูทเซอร์เฟรนี่นิดนึงอ่ะมันก็จะไม่อันตรายกับเราอยมันก็แข็งแรงอยู่แล้วก็มีหลายสีอ๋อแล้วก็ในงานปืนฉีดนค่ะไมับ ผมมาหลังๆครับมาในขั้นตอนแบบออกความเห็นเรื่องสีอะไรเงี้ยก็ตอนแรกมี8ปดสีอะ่ะแต่สุดท้ายต้องขอมาหนึ่งสีเพราะว่าทําของหล,หลายๆ SKU มันขายยากผมว่าก็หนึ่งอันเดียวเลยแล้วก็ก็ขายไปแต่อยากให้ทุกคนมีนะเพราะว่ามันไปร่วมจอยในคอนเสิร์ตได้เหมือนแสงมันจะลิงกันอะ่ะโชว์ทาแสงนในปืนก็จะลิงก์อย่างนั้นเอ,อเป็นบงนี่ไม่เหมือนบง ทำไมก็รู้สึกว่ามันคือได้ได้ได้ลำลึกได้ผมว่าได้ดีไซน์อ่ะงานเหมือนงานดีไซน์อ่ะมีเรามีแต่ของจริงเลยอย่างเห็นแล้วเนี่ยเอาจริงจริงจริมาม่อยู่นะหยิบไปดูไหมไหนที่เซ้นต์คะเอามาไหม่อยู่เลยไปบ่งไม่ได้เอาบ่งมาใหม่บ่งเห็นไหมเห็น้วเอามาสิเราจะเป็นการอันบล็อกแอนไฟก่อนอ่าไง ไอนนเสือไอนนเสือเราต้องมีเสือด้วยเหรอกมีคนเสือทุ่งอ,อันนี้เราต้องคืนแล้กไม่จริงครับผมไม่เคยเห็นเสือ,อไหนที่สวยขนาดนี้มาก,ก่อนคือเสือส่วนมากเราจะเห็นลายสีสวนเป็นย่ไม่รู้แกไม่เป็นอ่ะแต่ว่าข้างในมีแกไม่ได้่ที่เป็นกะปิ้นแกเสือไม่ได้ปืนเขามัดเงื่อนอะไรไม่รู้อ่ะไพีเซ็นปืน แก่ยากแกหน่อยค่แก่รองอ่ะเดีวพี่เต็นปืนนีเนไรี่ตปืนเ็นปืนปน,นี่ก็สีสวยสีสวยน่ารักเนาะนี่แล้วเวลาเราแบบกสูกันไปเราทำยังไง่ยแก่แล้วพอดีเลยไม่ากเชื่อ ือไไม่ด้้าพอ,พอผมผมเมืเ่อยนะผมก็จะกางเงี้ยผมก็นั่งเราจะนั่งร้องเพลงบนเวทีเลยนะคือมัน,ม,นมันเป็นประโยชน์ดได้เวลาใครไปบางแสนไหมอะไรเงี้ยเราเราไม่ต้องไป

ก็ปากนัก็ปากติดตามคอนเสิร์ตด้วยครับผมคือบัตรยังพอมีเหลืออยู่ครับก็สามารถมาจอยได้ใครไม่ว่างก็สามารถไปดูบัตรไลฟ์ได้เช่นกันนะครับผมก็ใครยิ่งไม่ว่างไม่สนใจเลยเนี่ยเสือส้อผมรู้สกว่สวยงามมากมน,าน,น,นั่งรีบ้านได้ไดเอางงาม่าซิมคุทยาอะไรกงยได้หมดเลยแ่อันนี้ก็แปลกใหม่ครับมีดีไซน์ไปใช้ได้บอกต่อเพื่อนคนน่ารักกันเนี่ย<ว>ไม่ธรรม,า<ๆ>มาดาปากด้วยครับ ผลงานซีรีส์ก็รอต่อคอนเสิร์ตเลยครับแต่คิดว่าไม่ไม่ทันปีนี้แหละไม่ไม่น่าทันรออาจจะปีหน้าอาจจะทันก็รอเจอจะนคเรับตามประสบการณ์ปีละเพลงมีครับอาจจะมีอาจจะมีรอติดตามครับขอบคุณครับ